วัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ มาดูเจ้ายักษ์เขียวสองคันนะครับ เล่นงานถอยดินอยู่นะ แต่ค่อนข้างที่จะทำยากมากนะ ดูสถานที่นะครับ แคบมากมีต้นทุเรียนขวางอีก พอดีทาง เจ๊เจ้าของเขาไม่เอาออกนะฮะ เอาลบซ้ายลบขวาแบบนี้นะฮะ ดูซ้ายดูขวาดีนะครับประหยัด เดี๋ยวตูด ตูดซัดต้นทุเรียนก็ให้ โอ้ ลำบากเลยแบบนี้นะฮะ รถคันเบลเลอร์เลย แต่ดีที่ว่า กิ่งทุเรียนไม่ค่อยแข็ง ถ้าเป็นพวกลำไยพวกอะไรอะกิ่งมันจะแข็งมาก มันจะช้าตรงนี้แหละนะฮะ แล้วมันก็จะหักทีละกิ่งสองกิ่งเนี่ยแหละต้นทุเรียนแหละ หมุนไปมันก็หักอ่ะ <laughs> สักพักหนึ่งก็หัก ตอนนี้มันไม่หักหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยก็หัก แคบมากเลยอ่ะ โอ้โห Mark สิบนะครับ โรบิโก เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ Mark สิบหรือว่า วาย เอส สิบห้านะ ไอ้หนุ่มจากแดนซามูไร ตัวท็อปนะครับ เกอร์แต่ง ไฟท้าย จุดเด่นหลักๆโกเบก็คือไฟท้ายนะฮะ ทำงานอยู่กับต้นไม้นี่มองไม่ออกเลยนะฮะอันไหนเป็นรถอันไหนเป็นต้นไม้ <laughs> สีคล้ายๆกัน อยู่สองคันนะครับ อยู่กับ ออฟ ออฟสุดหล่อแล้วก็พี่แนน เป็นขยายทำเบิร์มนะขยายทำกันสั่น รถตลาดทั้งคู่นะฮะ แต่ครั้นั้นมันจะติด มันจะมัดอะไรระยงระเยงไปหน่อย แต่อย่างว่านะชอบไม่เหมือนกันแล้วก็ชอบแต่งหน่อย แต่ถ้าพี่แนนเขาก็ชอบแบบ โล่งๆอ่า ชอบแบบโล่งๆผมไม่ค่อยชอบแต่งนะเมื่อก่อนชอบแต่งแต่ว่า หลังๆไม่ไหวอ่ะ แต่งแล้วคือเวลาเข้าป่าไปเที่ยวโอ้ยทำงานลำบาก ดูกันยาวๆนะครับผมตอนนี้ เอาใจคนรักโกเบหน่อย แต่ค่อนข้างที่จะ ไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีต้นทุเรียนขวางอยู่ ก็ดูกันไปนะครับก็ใครที่คิดว่าการทำงานในพื้นที่ลักษณะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากหรือว่าลำบากยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ <laughs> คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะฮะ เอา